มันไม่ได้ตั้งตัว มันปุบปับ ขอบคุณจริงๆครับ ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกัน มันดีครบหมดจดทุกอย่าง มันมหัศจรรย์มากครับ กับสิ่งที่ชายที่ชื่อว่าคล็อปป์ทำให้ทุกอย่างทำให้เราเดอะคล็อปกลับมามีความสุข และยิ้มได้อีกครั้ง ผู้จัดการทีมที่ fight ให้ลิเวอร์พูลทำเพื่อนักเตะไม่เคยว่าร้ายต่อสโมสร ตลอดระยะเวลา เก้า ปีอาจจะสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ แต่การที่คุณได้เข้าไปอยู่ในความทรงจำมันยาวนานกว่านั้นแน่นอน ใช่แหละ วันนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลต่างสงสัยต่างมีคำถามมากมายที่อยากจะถามกับคุณ อยากจะให้คุณอยู่ต่อว่าทำไมมันปุบปับทำไมมันไม่ได้ตั้งตัวขอให้อยู่ยันจบสัญญาได้ไหม แฟนลิเวอร์พูลนั้นรักคุณอย่างสุดหัวใจ มันคือความผูกพันที่สวยงาม น้ำตาที่มันประเมินค่าไม่ได้ มันเหมือนคุณได้อยู่ในใจและความทรงจำของเราไปแล้ว การ move on ช่วงเวลานี้มันยากซะเหลือเกิน มันนึกถึงช่วงเวลาที่ชายคนหนึ่งยอมรับก้มหน้าก้มตาทำมีทุกข์และสุขร่วมกับแฟนบอล ชายที่มี passion กับทุกเกม มันจะไม่มีแล้ว ชายที่จบเกมทุกเกมจะเดินไปเฮกับเหล่าเดอะคอปที่มันเป็นเอกลักษณ์ที่มันเป็นภาพจำ ชายที่คิดว่านักฟุตบอลคนนั้นเป็นลูกชายคนหนึ่งไม่เคยว่าร้ายต่อลูกทีมและพร้อมที่จะให้โอกาส ชายที่เอา gegenpressing มามอบให้กับลิเวอร์พูลให้เป็นทีมที่แข็งแกร่งเป็นเบอร์ต้นๆของโลก ทุกแชมป์ที่เขาคว้ากับลิเวอร์พูลมันคือเครื่องยืนยันครับว่าเขานั้นเป็นกุนซือที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ไม่ต้องมีนักเตะที่ดี ไม่ต้องซื้อนักเตะแพงๆ สามสิบ ปีที่รอคอย คุณได้ทำให้ความฝันของเด็กหงส์เป็นจริง คู่แข่งที่เป๊ปยอมรับว่าเขาคือคู่ต่อสู้ที่ยากที่สุด นักเตะหลายคนที่ชื่นชอบอยากย้ายเข้ามาเล่นให้กับ jurgenklopp เขาเป็นโค้ชที่คู่ควรแก่การให้จดจำ วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ ครับ ขอให้คล็อปป์โชคดีกับทางที่เขาเลือก